MMA กับมวยไทยเนี้ยมันจะมีแบบ มีปัญหาหรือมีประโยชน์เกื้อหนุนกันหรือว่าจะขัดแย้งกันไหม
คือคนไทยหลายๆคนเลยนะแบบพอพูดถึงบอกว่า MMA เนี่ยจะเข้ามาทำลายแบบวัฒนธรรมทำลายมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ตองคิดว่าอย่างไงบ้าง
MMA ก็เป็นอีกศาสตร์การต่อสู้หนึ่งอีกรูปแบบของการต่อสู้หนึ่งดังนั้นเข้ามาก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมวยไทยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย MMA ซึ่งก็พูดได้ว่า 90% หรือมากกว่านั้นก็ต้องฝึกมวยไทยแต่ว่าทั่วโลกไม่ได้ฝึกแค่มวยไทยเขาฝึกคิกบ็อกซิ่ง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เขาฝึกคาราเต้เทควันโดอะไรเยอะแยะกังฟูอะไรเยอะแยะซึ่ง
มวยจีนเออ
MMA ทำให้เหมือนกับถ้าจะใช้มือเท้าหมัดเท้าเข่าศอกหรือต่อยเตะ
อืม
ต้องมาหามวยไทยนักสู้ดังๆที่เป็นคาราเต้มาก่อนเป็นเทควันโดมาก่อนเป็นอย่างอื่นมาก่อนเขาก็ต้องมองหาโค้ชมวยไทยที่จะมาถือเป้าให้เขาดังนั้นการที่
ค่ะ ใช่
MMA เข้ามามันก็ทำให้คนรู้จักกับมวยไทยมากขึ้น
มีคำถามหนึ่งที่แบบได้ยินบ่อยมากเลยว่าทำไมเราไม่เก็บมวยไทยไว้ให้แต่คนไทยเรียนทำไมต้องให้ต่างชาติมาเรียนมวยไทย
ลองนึกภาพแบบ ยูโดคาราเต้ทำไมเขาดังไปทั่วโลกอ่ะเขาก็ให้ต่างชาติมาเรียนเขาก็สอนต่างชาติอย่างไม่หม่กเม็ดจนต่างชาตินำไปฝึกจนเก่งเป็นแชมป์โลกแล้วใครได้ประโยชน์ก็วิชาการต่อสู้นั้นของชาตินั้นแล้วมวยไทย่เราจะมานั่งกลัวทำไมว่าอย่าให้ต่างชาติมาฝึกแล้วมารู้เคล็ดลับของเรา
ใช ใช อ่าฮะ
เป็นยุคใหม่ที่เราควรจะเรียนรู้หลายๆอย่างในรู้ศาสตร์ต่างๆปัจจุบันเนี่ยต่างชาติมาฝึกมวยไทยเพื่อนำไปใช้ใน MMA มันเป็นมวยไทยที่มีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับสไตล์การต่อสู้ในแบบ MMA ซึ่งต่างชาติเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาก็จะมีพื้นฐานการปล้ำการเล่นมวยปล้ำการเล่นท่านอนแบบยูยิสูมาก่อน
อือฮึ
แล้วมาเอามวยไทยไปเสริมแต่เรายังไม่เคยมีมวยไทยแบบคนที่ใช้พื้นฐานมวยไทยจริงๆที่เอาการปล้ำมาเสริมมวยไทย
อืม อื
ยังไม่เคยมีนักสู้คนไหนทำแบบนี้มาก่อนเราไม่สามารถจะหวังพึ่งนักมวยไทยคน2คนได้ต้องหวังพึ่งนักมวยไทยเป็นจำนวนเป็นร้อยคนเยอะมากๆที่จะเรียนรู้
ม
MMA ที่จะไปแข่งขันลองถูกลองผิดแล้วก็นำวิชาของต่างชาติมาพัฒนามวยไทยของเรา
เดี๋ยวนี้แบบก็มีนักมวยไทยหลายๆคนนะที่เริ่มหันมาสนใจแล้วก็มาฝึกกีฬา MMA เนี่ยหลายคนเลยนะทั้งที่แบบเคยเป็นแชมป์โลกมวยสากลก็มีหรือว่า
เรามีแชมป์โลกอย่างยอดสนั่นคมพยัคฆ์มาชก MMA
ใช่
เรามีอย่างครูเดชดำรงครูแรมบ้าหรือนักมวยไทยท่านอื่นๆก็ไปแข่ง MMA ได้เป็นแชมป์โลก่เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่เร็วมากของคนไทยเราใช้เวลาแค่5ปีถึง6ปีเราได้แชมป์โลกมาแล้วมีแชมป์โลกอีกหลายคนที่จะเปลี่ยนมาอยู่ทางสายนี้
ใช อ่า อือฮึ อ่าฮะ
ก็เรียกว่าสามารถถ่ายทอดให้กับนักสู้ชาวไทยและนักมวยไทยท่านอื่นๆได้อีกต่อไปเราก็จะพัฒนามวยไทยใน MMA แล้วก็ทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จักมากมากมากเข้าไปอีก